15 กลุ่มอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงทำให้ผิวคัน และทำให้กระดูกพรุนสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ เรียกว่าการคุมอาหารมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ ในกลุ่มอาหารที่เรื่องของฟอสฟอรัสนะครับเกลือแร่ตัวนี้จะเป็นต้องดูแลนะครับ และอาหารทั้ง 15 กลุ่มที่จะแนะนำนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่ควรทานให้พอดีไม่ควรจะทานเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทานเยอะฟอสฟอรัสสูงในเลือดเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคืออาการคันผิวครับ และเป็นการคันที่อยู่ภายในผิวนะครับ ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าผ่อนคลายความคันได้เลยนะครับ เกาก็ไม่หายคันนะครับ ซึ่งเป็นความทรมานของผู้ป่วยโรคไต อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฟอสฟอรัสที่ปริมาณสูงเกินไป จะทำให้กระดูกพรุนได้นะครับทำให้ผู้ป่วยโรคไตนะครับ มีโอกาสนะครับกระดูกหักได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราควรจะคุมอาหารกลุ่มเหล่านี้นะครับ และมีอะไรบ้างครับ มาดูกัน 15 กลุ่มนี้ด้วยกันครับ ไข่แดงไข่นะครับควรแนะนำนะครับ ทานสำหรับผู้ป่วยโรคไตควรทานแค่ไข่ขาวนะครับ ไข่แดงควรจะทานให้น้อย ไม่ควรเกินวันละ1ฟองครับ เนื้อติดมันสำหรับเนื้อแดงเนื้อติดมันนะครับ จะมักจะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงนะครับ แนะนำกินเป็นเนื้อสีขาวจะดีกว่า เช่นเป็นอกไก่หรือเป็นปลาอย่างนี้เป็นต้น ข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่ จริงๆต้องบอกว่าข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆครับ แต่ในทางผู้ป่วยโรคไตจะค่อนข้างกลับกันนะครับ เราต้องการข้าวที่เป็นขัดขาวนะครับ ซึ่งจะได้พลังงานและไม่มีพวกเกลือแร่และฟอสฟอรัสสูงนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะครับเหมาะกับคนปกติสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ กินข้าวขาวดีสุดครับ ขนมปังโฮลวีตขนมปังโฮลวีตเป็นธัญพืชครับที่ไม่ได้ขัดสีครับ มักจะมีฟอสฟอรัสแล้วก็มีค่าเกลือแร่สูงนะครับ จึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตยังไงควรจะเปลี่ยนเป็นทานขนมปังขาวจะดีกว่า เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสำหรับท่านที่ติดกาแฟดื่มชานะครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตควรจะดื่มให้เข้มข้นน้อยลง หรือถ้าเป็นไปได้ควรจะเลี่ยงครับถ้าท่านมีค่าฟอสฟอรัสสูงเพราะว่าในกาแฟนะครับและมีช็อกโกแลตน้ำอัดลม และทั้งโกโก้ และก็ชาเขียวทั้งหลายนะครับจะมีปริมาณฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงยังไงทานให้เหมาะสมทานให้น้อย แล้วก็ทานให้เจือจาง ก็สามารถทำให้ท่านยังดื่มชาได้บ้างนะครับ และก็ดื่มกาแฟได้บ้างครับ ไอศครีม ไอศครีมเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฟอสฟอรัสสูงเนื่องจากทำจากนม ผลิตภัณฑ์ทำมาจากนมเนยและไข่จะมีฟอสฟอรัสสูงกันทั้งหมด ดังนั้นไอศครีมมันมาจากนมทั้งหมดนะครับ ควรจะเลี่ยงครับ ธัญพืชนะครับเป็นหลากสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาดำงาขาวถั่วหรือผลิตภัณฑ์จากถั่วนะครับ มักจะมีฟอสฟอรัสสูงนะครับ แนะนำว่า ทานปริมาณให้น้อยนะครับ จะทำให้เราไม่มีฟอสฟอรัสเกิน ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ซึ่งเป็น ขนมไทยครับที่ทำมาจากไข่แดงล้วนๆนะฮะเรารู้อยู่แล้วเราต้องเลี่ยงไข่แดงนะครับ ดังนั้นขนมไทยนะครับที่ทำจากไข่แดงเยอะๆนะครับ อย่างเช่นฝอยทองทองหยอดนะครับ เหล่านี้นะครับไม่ควรจะทานเลยนะครับ เพราะจะทำให้ปริมาณฟอสฟอรัสสูงได้เร็วมาก โยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีโปรไบโอติกค่อนข้างดีสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ ก็ผลิตจากนมก็จะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงนะครับ แนะนำนะครับว่าไม่ควรทาน ชีสกับเนยชีสกับเนยนะครับถูกสกัดมาจากนมตรงๆนะครับดังนั้นนะครับตัวชีสกับเนยก็ให้ค่าฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงแนะนำว่าทานให้น้อยหรือเลี่ยงจะดีกว่า สังขยานะครับทำมาจากนมกะทิไข่แดงนะครับซึ่งเป็นตัวที่มีฟอสฟอรัสสูงกันเกือบทั้งหมดนะครับแนะนำว่าไม่ควรทาน ขนมหม้อแกงขนมหม้อแกงเป็นขนมไทยที่มีส่วนผสมของไข่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นไข่แดงนะครับและมีกะทิอีกนะครับแนะนำว่าไม่ควรทาน เบเกอรี่นะครับเป็นเรียกว่าทำมาจากนมเนยเป็นหลักนะครับและมีไข่แดงนะครับเป็น ขนมที่มีฟอสฟอรัสสูงนะครับดังนั้นควรจะเลี่ยง น้ำเต้าหู้นมนมถั่วเหลืองนมวัวนะครับกลุ่มนี้นะครับจะมีฟอสฟอรัสสูงโดยตัวเขาเองนะครับแนะนำว่าทานให้น้อยทานในปริมาณที่เหมาะสมนานๆทานทีได้ครับและยังไงไม่ควรจะทานเป็นประจำ และสุดท้ายบะหมี่ครับบะหมี่นะครับเป็น เรียกว่าเส้นนะครับที่ทำมาจากไข่แดงนะครับดังนั้นไอ้สีที่เป็นสีเหลืองนะครับมาจากไข่แดงดังนั้นก็จะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงในตัวเขานะครับแนะนำกินเป็นเส้นสีขาวจะดีกว่าเช่นเส้นหมี่เส้นขาวเส้นเล็กนะครับก็จะไม่มีฟอสฟอรัสสูงนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือกลุ่มอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงนะครับ พยายามนะครับทานให้น้อยแล้วก็ตรวจค่าเลือดเป็นประจำเพื่อดูว่าค่าฟอสฟอรัสของท่านเกินหรือเปล่าและถ้าท่านมีอาการคันแล้วนะครับไม่ต้องกังวลครับว่ามันมาจากกลุ่มฟอสฟอรัสนี้เองนะครับยังไงมีการคันแล้วนะครับให้ลดกลุ่มอาหารเหล่านี้นะครับอาการคันของคุณจะลดลงแน่นอนครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับเมนูอาหารฟื้นฟูไตซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน 45 สูตรและเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต 15 สูตรด้วยกันและเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ 5 สูตรด้วยกันนะครับซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไตถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับคลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับและสั่งซื้อครับทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ